สวัสดีครับพ่อหนุ่ม
ว่าไงครับ
ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังรอรับหลานครับผม
รับหลาน หลานชื่ออะไรอ่ะ
ไอไอตัวที่ขี่ปลาโลมาอยู่ครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นคุณลุง คุณลุงน่ารักใช่ไหม
ใช่
รอหลาน
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ลุงอ้วนนะ
อืม
ลุงนินทาหนูเหรอ
สวัสดีครับ
มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
มากับพี่ชายครับ
พี่ชายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ผู้หญิงครับ
โอเค พี่ชายเป็นผู้หญิงเนาะ
พี่ขวัญพี่ขวัญพูดดิพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะ
เอาที่พี่ชายเอาพี่ชายที่เป็นผู้หญิงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะ โอ้มาหาใครอ่ะ
เออช่างมันแล้วกัน
ผมมากับแม่ค่ะ
ไหนไหนแม่
นี่แม่หนูค่ะ นี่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 
ไหนไหนอุ้ยสวยจังเลยแก
นี่แม่หนู ใครจะบอกว่าเขาเป็นหลานนายกนะ
นานายนายกอะไรอ่ะ
นายกตู่เนี่ยอันนี้เรื่องจริง
อุ๊ยอุ๊ยนายนายเห็นผู้สาวนั้นปะ
ฮะ
เห็นเห็นผู้สาวนั้นปะ
ไหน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 
มุมนั่น
อ่ะเห็นแล้ว
สนใจป่ะสนใจป่ะ
ต้องขอไปโปรโมทแป๊บนึง
ไปไม่ลองเลย
เด็กที่ผมก็มีหัวใจนะครับ
สวัสดีครับ
กำลังนั่งทำอวตารอยู่ครับ
อุ้ยอุ้ย
เด็กสิบหกก็มีหัวใจนะครับ
ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ใครว่า
เวลาคนตกเวิลด์ทำไมเขาชอบกรี๊ดกันอะแล้วตกลงไปแล้วมันจะกรี๊ดกันอะ
อ่ะซ้อน
อ่ะซ้อน
ซ้อน
อ่ะซ้อน
นี่แหละ มันแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรหรอก
อ๋อมีแค่นี้เนาะอ๋อ
ใช่ เด็กสิบหกก็มีหัวใจนะครับ
ไม่จบเนาะไม่จบไม่จบ
ไม่ไม่ไม่มันต้องโปรโมท
อ๋อ
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงทำมาหากิน
ทำมาหากินด้วย
ใช่
คือ
ใช่แล้ว
เด็กสิบหกก็มีหัวใจใช่ไหม
ใช่
อืม โปรโมทสิบหกก็มีหัวใจ
ทำไมอวตารเขาดำปีเลยอ่ะ ใช่
รู้ไหมทำไมถึงดำ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่ขาวไงจะประจะเประ
เออ
Two thousand years later.
น้องเงยหน้าแบบสุดคอ
ดีครับพ่อหนุ่มหนุ่มแย้เฮ้ย
ได้ยินเสียงจากทุกที่
ผมเรียกคุณว่าเป็นพ่อหนุ่มนี่ได้ไหม
มันเต็ม
ผมมีเรื่องจะบอกว่า เฮ้ยสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงมากเลย
มีเรื่อง มีเรื่องอะไรผมรอฟังอยู่
มามามาเอาเอาดีๆแล้วเอาดีแล้วมีเรื่องจะบอก
ไม่ใช่ห้องเรา
โอเคค่ะ
โอเค คนข้างๆนี่กำหมัดเลย บ้านะ ไม่มีนะ
สวัสดีค่ะ
แต่ก็ตัดหญ้าบ้านใคร
นี่ไม่คิดจะต่อหน่อยเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมุกที่ต่อผมครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากเลยครับ
ครับ
ครับผมครับ
ปอแปะปอแปะปอแปะ
อืมตื้นตันใจ
โอ้ยเห็นคนเล่นมุกไหลลื่นขนาดนี้ ใจจริงก็
นี่นี่นี่ คอยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคนชื่อมาเขาจะเล่นละครใบ้ให้ดูเขาบอกเลยเขาเขาเคยไปแข่งด้วย
ยี่เค
เล่นอันดับหนึ่งคิดดู
อันเดี๋ยวให้เขาแปลเนี่ยแมวน้ำเนี่ยเดี๋ยวให้แมวน้ำแปล
ไป
เดี๋ยวผมแปลให้ฟัง
ไหนไหนไหน
อ่ะโชว์ไป
เขาบอกว่าเมื่อสองวันที่แล้ว มีคนคนหนึ่ง ที่
อ่ะ
แปลไม่รู้เรื่องแล้วยังจะแปล
<laughs> คิดไม่คิดไม่ทันอย่างเรา
ไม่ทันคิดไม่ทัน
หรือว่ามีคนคนหนึ่งเดินเข้าป่า
เจอนกตัวหนึ่ง
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง
หมายถึงทรงผมสีผม
ชุดชุดชุด
ชุดโอเคโอเค โอเคไอ้นี่ไม่ส่อง ไอ้หมอนี่มันรายการ รายการ
หิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าวก็ต้องกินน้ำสิครับ นี่คือหลักสูตร สองพันสิบเก้า
ไม่หิว ไม่หิวข้าวต้องกินยาพาราเว้ย
คุณเห็นตรงนั้นปะเห็นตรงนั้นปะตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะ
เห็นพี่เห็นเห็น
เห็นเห็นเหมือนกัน
ก็ก็เห็นนะเออไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยคุณผมอะไรจะมาบอก
ว่าว่า
เอาหูมาใกล้
อ่ะเอาหูมาใกล้
ๆเออหันหูบัดดี้หูอยู่ไหนวะเอาหูมาเร็ว
ๆนี่นี่อ่ะเอาหูมาละ อ่ะ
I love you so much จุ๊บจุ๊บ
君の虜になって。